สวัสดีครับทีเอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับเช้าวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 นะครับ ปล่อยไปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับนี่นะครับ เลี้ยงแบบปล่อยแปลงเลยนะครับไม่มีเกี่ยวหญ้านะครับ นี่เป็นแปลงหญ้า แพงโกลานะ ดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาปล่อยวัว ก็เพิ่งทำ ล้อม รั้วเสร็จนะ เจ้าซูโม่ก็ อร่อยอยู่กับ หญ้าแพงโกล่านะครับแปลงนี้คือแปลงที่คั่นไว้พร้อมกับที่เราปลูก ต้นยางนานะครับนี่นะครับ มานี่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 ลูกเจ้าซูโม่นะครับนี่รอตี S2 นี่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 ไป ซูโม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเราเปิดตรงนี้นะครับ มานี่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  พวกก็จะกินอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแปลงหญ้าไนท์ที่เราปลูก โดยการปั่นแห้งแล้วก็สูบน้ำใส่ปั่นเสร็จสูบน้ำใส่เลยนะครับ แต่ว่าโดยท่อนพันธุ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับท่อนพันธุ์แห้งนะครับ ก็ตอนแรกเกิดประมาณ 50% ตอนนี้เหลือประมาณสัก 30% กับหญ้าธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ทะลุกันไปเลยนะครับทะลุไปฝั่งโน้นเลยนะครับนะ ฝั่งโน้นจะเป็นหญ้าลูซี่นะครับข้าม คันแทไปจะเป็นหญ้าลูซี่แล้วก็โพน วัวแต่ว่าวัวมันจะชอบกินหญ้าอยู่บนโพนนะมากกว่านะ ตามที่สังเกตนะ นี่อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับอันนี้หญ้าไนท์นะครับนี่หญ้าไนท์นะครับนี่ พวกนี้เป็นเครือหญ้าไนท์นะครับ2-3 เดือนได้3 เดือนจะเข้า4 เดือนได้นะครับนี่ เพราะว่าตอนนั้นผมปลูกครั้งเดียวให้เสร็จเลยนะครับปลูกแบบต่อกันเลย นี่วันที่29 มิถุนายนนะครับก็ เกือบจะ6 เดือนแล้ว แต่ว่าอันนี้แปลงนี้น่าจะ4 เดือนนะครับเป็นแปลงหญ้าธรรมชาติแล้วก็หญ้าไนท์นะครับที่ ปล่อยลงเลยนะครับนี่ เป็นเช้าวันเสาร์ที่29 มิถุนายน 2567 นะครับ ก็ตามถนนก็มีหอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาขายนะครับเพราะว่าเราติดถนนนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีโฆษณา ขาย หอมแดงกระเทียมพริกแห้งดูเจ้าซูโม่โอ้ยเจ้าหมูตอนของเราก่อนหมูตอนนี่ท้องแล้วนะครับหมูตอนท้องแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็แมลงเยอะนะครับวัวก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นขี้กากแต่เป็นวงเป็นวงนะครับมองดูแล้ว ไม่ใช่ lumpy skin นะครับเป็นน่าจะเป็นวงเป็นแผล ที่เกิดจากแมลงดูดเลือดนะครับ ก็เลี้ยงกันไปนะครับไม่มีอะไร มาก เป็นก็รักษา เลี้ยงกันไปแปลงนี้น่าจะได้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ2 ไร่นะครับ2 ไร่กว่านะครับแปลงนี้น่าจะ2 ไร่1 งานได้อยู่นะครับ เป็นแปลงหญ้าธรรมชาตินะ ตอนแรกผมว่าจะยังไม่เอามาลงนะครับแต่ว่าพี่ชายบอกว่าเดี๋ยวกลัวฝนมันตกหนักนะครับกลัวฝนตกหนักแล้วมัน ลงไม่ได้นะครับ แปลงมันเละนะครับ ก็เลยตามนั้นแหละครับเนี่ยเพราะว่าข้างรั้วกันไปนี่ก็เป็นแปลงนาที่เขาหว่านนาแล้วมีน้ำขังแล้วนะครับ น้ำขังเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ปล่อยในแปลงเลยนะครับ วัวก็จะกินประมาณนี้แหละครับ กิน 20% เดิน 80% นะครับ คือไม่จำเป็นต้องเดินนะครับ เพราะว่าหญ้าตรงนี้มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับนี่ แค่คุณก้มหน้าก้มตากินอยู่ตรงนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นร่องรอยวัวเข้ามาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ อาจจะทะลุรั้วอ๋อใช่ใช่ใช่มันมีช่วงหนึ่งที่มันทะลุลวดหนามมานะครับ ลวดไฟฟ้ามานะครับนี่นะวัวก็กินอยู่ตรงนี้ พวกที่กินเป็นก็กินอยู่ตรงนี้ พวกที่ตัวใดแง่งๆนะครับเขาเอินตัวใดแง่งๆกัน หายางเลาะกินเซลไปเซลมานะครับ แต่ไม่ไอ้นี่นะครับ ไม่อะไรเขาเรียกว่าอะไร ไม่โดนช็อตนะครับ เพราะว่ามันรู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวสักพักมันก็จะมากินหญ้าเนี่ย ข้างไอ้นี่นะครับ มันรู้ว่าพวกข้างคันแทนาพวกเนี้ยมันจะเป็นพวกหญ้าหวายนะครับหญ้าหวายหญ้าอ่อนพวกเนี้ยมันจะชอบนะครับวัวมันจะชอบ แต่ว่าแปลงนี้หญ้าธรรมชาติประมาณ 70% นะครับเนี่ยหญ้าที่เราปลูกหญ้าไหนตอนนี้ก็เหลือประมาณ 30% แต่ว่า 30% นี่คือทั่วแปลงนะครับ 30-35% แต่ว่าใน 30-35% นี่คือการกระจายกันทั่วแปลงดีนะครับ กระจายทั่วแปลงดี โดยคิดว่าในอนาคตปีหน้าน่าจะเต็มแปลงนะครับเนี่ยมันเดินมาเดินไปแล้วก็เดินมานะครับวัวเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยคือถ้าคุณทำเป็นแบบปล่อยแปลงคุณต้องเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอาพื้นที่เยอะเข้าแลกนะครับ เพราะว่าลำพังตัวเดียวเดินกลับไปเดินกลับมาเดินกลับไปกลับมาตรงนี้แปลงหญ้าก็โดนย่ำเสียหายแล้วนะครับโอ้ดูเสียงนะครับ ดูเสียงกินหญ้าสดนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกเนี่ยประเด็นก็คือเนี่ยเหมือนวัวตัวนี้นะครับเนี่ยแม่นี้นะครับนี่แม่นี้ที่กำลังเยี่ยวนะครับเนี่ยนะตรงนี้ก็ไม่กินแล้วนะครับ ยิ่งตัวไหนเยี่ยวแล้วเดินเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับได้กินขี้กินเยี่ยวก็ไม่กินแล้วนะครับนี่ครับพาดูเจ้าตัวนี้ของเรานะครับ ท้องไล่เลี่ยกันนะครับ แดงสองตัวนี้ใกล้คลอดแล้วน่าจะอีก 3-4 เดือนก็น่าจะคลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับแมลงวันเยอะนะรับรองว่าแปลนแน่นอนนะครับไฮนี่เพราะว่าเป็นหญ้าที่ถูกใจนะครับ ถูกใจถูกใจถูกปาก อร่อยถูกใจอนามัยถูกปากนะครับนี่นะครับ เป็นหญ้าธรรมชาติวัวจะชอบหญ้าธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเขาจะคุ้นชินกับหญ้าธรรมชาติมากกว่า ไม่รู้ว่ามันมีความหวานหรือว่าความอะไรต่างกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าจะชอบหญ้าธรรมชาติมากกว่านะครับ จากการที่ผมสังเกตนะครับ พวกต้นไม้พวกอะไรพวกนี้ เดี๋ยวโพนนี้นะครับ โพนนี้ ตอนนี้ลงวันแรกก็ยังแบบเขียวขจีอยู่ เดี๋ยวอีก2 3 4วันหรืออาทิตย์หนึ่งจะแปลนนะครับ มันจะแปลน ว่างัวสิไปหลุมกินใบคอยใบอย่างเงี้ยหันนะครับ ยิ่งถ้าไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีหญ้ากินนี่โออีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่หญ้าเยอะนะครับ นี่ ของเราหญ้าเยอะนะครับ แต่ว่า เราแค่จัดการบริหารเรื่องการตัดหญ้าไม่ได้แค่นั้นนะครับ ถ้าเรามีรถช็อปเราก็จะสบายไปอีกในรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเราไม่มีนะครับ มันก็ยังใช้เป็นแบบรถตัดหญ้าเดินตามก็ยังเป็นเพิ่ม สบายกว่า <coughs> เขาเรียกอะไรอะสบายกว่า เครื่องสะพายบ่านะครับ สบายกว่าเร็วกว่านะครับ แต่ว่าก็ยังขั้นตอนก็ยังต้องได้ทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีรถช็อปก็ ดี แต่ว่าต้อง ดูก่อนว่าจะใช้รุ่นไหนนะครับ เพราะว่าถ้ารุ่นใหญ่นี่ก็ลงแปลงไม่ได้นะครับ แถมราคาแรง ซื้อไม่ไหวนะครับ อยากได้อันละหมื่น 20,000ราคานี้นะพอสู้ไหว ขายวัวสักตัว แต่ว่าต้องดูระบบนะครับ บางคนซื้อไปแล้วมาไม่ดีก็ไม่กล้ามาเขาเรียกอะไรนะไม่กล้าวิจารณ์นะครับ ดีก็ไม่กล้าวิจารณ์ไม่ดีก็ไม่กล้าวิจารณ์นะครับ อักใส่ได้อยู่เจ้าของนะครับพอรู้ ดีไม่ดีก็ ต้องบอกให้คนเขารับรู้ด้วยนะ ผู้บริโภคนะครับ เราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้อง ให้ข้อมูลที่เป็นจริง อาจจะดีในแปลงหญ้าที่กว้าง ยาว หญ้าไม่หนาหญ้าพอประมาณอาจไม่ดีสำหรับแปลงหญ้าที่เล็ก แล้วก็ยาวอย่างนั้นนะครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ มันก็ต้อง เขาก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับ ดีทั้งหญ้า ยาวหญ้าสั้นแปลงหญ้าเล็กแปลงหญ้าใหญ่เกี่ยวได้หมด อย่างนั้นก็จะดีมากเลยนะครับ มันก็มีข้อจำกัดกันกับรถเกี่ยวข้าวแหละครับ ก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อคันใหญ่คันเล็กก็นั่นแหละครับตามที่เราเลือกใช้กัน รถไถเหมือนกันนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลือกใช้ คนใช้รุ่นนี้ก็ว่ารุ่นนี้ดี อย่างนั้นดีอย่างนี้ คนใช้รุ่นนั้นก็ว่าอย่างนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ คนไม่ได้ใช้รุ่นนั้นรุ่นนี้ก็บอกว่ารุ่นนั้นไม่ดีรุ่นนี้ไม่ดีก็เลยไม่ใช้นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ทุกอย่าง ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักก็คือเงินนะครับ ถ้ามีเงินเหลือก็ซื้อทุกยี่ห้อนะครับ มีเงินเหลือๆนะครับ แต่ว่าเรามันมีในขอบเขตที่จำกัด ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เหมือนกับแปลงนาแปลงนี้ทั้งหมด10กว่าไร่ เราก็ทำการเลี้ยงวัวไปหมดแล้ว โดยการปลูกหญ้าหน้าไม่ทำนาไม่ทำไม่ได้ทำข้าวมา วันเป็นจะเข้าปีที่2ครับปีที่แล้วก็ไม่มีรายได้นะครับ ไม่มีรายได้จากข้าวนะครับ10ไร่นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเราทำหญ้าถ้าเราทำข้าวเราก็ทำได้นะครับเพราะว่าทำข้าวแค่4เดือนนะครับ4เดือนกว่าก็ได้เกี่ยวแล้ว พอหลังเกี่ยวแล้วเราก็ เห็นพี่คนหนึ่งที่เขาทำนะครับพอหลังเกี่ยวเขาก็ปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าพวกหญ้ามันมาเลยหญ้าไหนเอ้ยหญ้ามันมาเลยหญ้า หลงซุปเปอร์นะครับที่พี่เขาปลูกนะผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ได้ศึกษาแต่ผมอ่านมันผ่านของพี่เขานะ พอถึงเวลาหน้านาเนี่ยพี่เขาว่าจะเขาแกจะไถทิ้งแล้วก็ทำนาหลังจากทำนาเสร็จแกก็จะปลูกใหม่แกบอกว่าจะทำอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษา ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรหลายขั้นตอนนะครับหลายขั้นตอน ไม่ใช่หลายขั้นตอนธรรมดาหลายขั้นตอนมากด้วยนะครับหลายขั้นตอนมากด้วย ทำนาก็ได้ทำแล้ว ไหนจะมาปลูกหญ้าทุก ปีหลังทำนาอีกนะครับ มันก็เลยเป็นแบบ ก็ดีนะครับก็ดี แต่ผม มันไม่ขยันขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เสียสละสักหนึ่งแปลงไปเลย แล้ว นี่สบายนะครับนี่แต่สละสักหนึ่งแปลงไปทำงานประจำได้เลยนะครับนี่ แปลงที่พักไว้แล้วทำอะไรแปลงที่พักไว้แล้วก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยให้น้ำให้ปุ๋ยให้น้ำให้ปุ๋ยรอนะครับ นี่คือการวางแผนแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับ มันเป็นการวางแผน อยู่แปลงนี้อีก อาทิตย์หนึ่งหรือว่าเกือบ2อาทิตย์นะตีไป10วันแปลงนี้10วันฝั่งโน้นแปลงแรก ที่เราพักไว้มันน่าจะได้กินอีกแล้วนะอีก10วันข้างหน้านะแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ที่วางแผนไว้จะไปซื้อขี้หมูมาใส่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ปัจจัยหลายอย่างนะครับ แปลงก็ลงไม่ได้นะครับเพราะมีน้ำขังนะครับเนี่ย ปัจจัยหลายอย่างนะครับ หน้าฝน แต่ยังไงก็น้ำท่วมก็ยังดีกว่าฝนแรงนะครับ เพราะว่าเราก็คิดถึงสภาพส่วนรวมนะครับ คนทำนาก็อยากให้มีน้ำนะครับมีเลยนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่มี น้ำท่วมหรือว่ามีน้ำทำนานี่อยากให้มีน้ำทำนามากกว่านะครับเพราะว่าผมก็ทำนาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ทำ ก็มีแปลงทำนะครับ แต่แปลงนี้มันอยู่โนน ก็เลยต้อง แบ่ง ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ปี2ปีมันยังไม่เห็นผลนะครับ เราต้องระยะยาวนะครับ วางแผนเลี้ยงไว้ประมาณสัก10ปีอย่างเงี้ย วัวเซตนี้อีก10ปีข้างหน้านะครับ มาดูกันนะครับ ว่าทายาทมันจะเป็นยังไงนะ เราจะ บริหารจัดการยังไง หรือว่าอีก10ปีข้างหน้าเราเลิกเลี้ยงวัวไปแล้ว เราทำอย่างอื่นแล้วนั่นก็ค่อยดูไปนะครับ เลี้ยงวัวปลูกหญ้าเลี้ยงวัวก็ไม่ได้ขายข้าวนะครับ ไม่ได้ขายข้าว ก็ รอขายวัวตัวผู้นะครับวัวตัวผู้ ตอนนี้มีทั้งหมด19ตัวนะครับ มีตัวผู้อยู่ตัวเดียวนะ มีลูกตัวผู้อยู่ตัวเดียว ตัวที่2ก็เจ้าซูโม่คุมฝูงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวประมาณปลายปีจะแบ่งตัวเมียนะครับ แบ่งตัวเมียรุ่น น่าจะเป็นปีแล้วล่ะ รุ่นนี้แหละรุ่นเล็กๆตอนนี้ตีเบอร์ตีอะไรไปแล้ว ถ้าแบ่งตอนนี้มันตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก แบ่งตอนตัวโตก็ ราคาอาจจะสมเหตุสมผลนิดหน่อย ตัวละ 20,000 22,000 23,000 24,000 25,000โดยประมาณนะครับ นี่เจ้าหมูตอนนี้ผม จับมากเลยมาเชื่องมากเลยนะครับเนี่ย วัวแดงนะครับ ผมซื้อเข้ามา2ตัว ตัวนี้แดงโบ๊ทนะครับ ตอนนั้น แดงแต่ไม่โบ๊ทแต่ว่าหัวโล้นธรรมชาตินะครับ ผมรอดูอยู่นะครับ รอดูลูกเจ้าซูโม่นะครับ ว่ามันจะ โล้นเหมือนแม่มันไหมแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่ได้ศึกษานะครับ ว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูก3เดือนประมาณ3เดือน4เดือน เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนหัวโล้นไม่โล้นนะครับ เพราะว่าผมต้องได้ทำเขานะครับ ต้องได้ให้หมอมาทำเขาไว้นะครับเพื่อ ไว้สัก6-7เดือนแล้วไม่โล้นอย่างเงี้ยโอ้ยเจ๋งเลยนะครับเนี่ย ทำเขายากครับนี่นะครับวัวลูกเจ้าซูโม่มันจะเป็นนี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ชี้ผมนี่ ลูกเจ้าซูโม่เป็นลูกตัวแรกๆในคอกนะ มันจะเขายาวมากเลยนะครับ รู้สึกว่าเขามันจะดอมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดจากแม่ตัวไหนก็ได้นะครับ เกิดจากแม่ที่เขาไม่ดอหรือว่าเขาสั้นก็แต่ว่าซูโม่นี่จะจ่ายลูกเป็นเขายาวนะครับ ถ้าไม่ทำเขาไว้นะครับ เจ้าซูโม่เนี่ย ที่พ่อพันธุ์ที่ทำเขาไว้เนี่ย ถ้าไม่ได้ทำเขาลูกมันจะเขายาวมากเลยนะครับ ลูกมันจะเขายาว จะได้พ่อทางพ่อนะครับ ทางพ่อมาเขาจะยาวนะครับ แต่ว่าหนังหนามากเลยนะครับ หนังหนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ